ส่วนเรื่องของที่สำคัญที่สุด ก็คือวันนี้ สิ่งที่เป็นห่วงคนอีสานก็คือ คุณภาพของคน อันเกิดจากการที่ถูกมอมเมาของเด็กเยาวชนถูกมอมเมาด้วยยาเสพติด ก็เป็นเรื่องที่นายกรัฐมนตรีท่าน สนใจเรื่องนี้มาก แล้วก็อยากให้ทุกภาคส่วนช่วยกันจัดการเรื่องของยาเสพติดเพราะไม่งั้นเนี่ยจะทำให้คนภาคอีสานอ่อนแอ และพ่อแม่ก็ ไม่มีกำลังที่จะทำมาหากินเพราะลูกติดยา ก็เป็นเรื่องที่จะต้องทำกันอย่างกว้างขวาง แล้วจริงจังไม่ว่าจะเรื่องของการปราบปรามและการบำบัด เห็นท่านนายกกำลังสั่งให้เขาทำแอปเพื่อรับรายงานจาก พื้นที่โดยตรงว่า พื้นที่ไหนมี พ่อค้ายาเสพติดอยู่ ก็จะจัดการโดยเด็ดขาดอันนี้ก็จะทำให้คนอีสานซึ่งมีการติดยาสูงมาก ได้มีความแข็งแรงขึ้นนะครับ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ